Hello everyone สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้อยู่ที่ Golden Triangle เรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาเที่ยวที่หอฝิ่นนะคะ เวลาเปิดก็คือ เจ็ดโมงถึง เจ็ดโมงเช้าถึง เจ็ดโมงเย็นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหม มันก็เป็นสถานที่ที่แรกนะที่ไม่เคยมาเหมือนกัน Opium Museum ที่เชียงแสน เชียงราย ตอนนี้เวลาบ่ายโมงตรง อันนี้ตั้งใจขับรถมาเองไม่ได้มากับทัวร์ แต่น่าจะมีค่าตั๋วเข้าอยู่ที่ ห้าสิบ บาท เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะ แดดก็แอบแอบแรงอยู่นะ ถ้ามีเวลาเหลือแอปจะไปนั่งเรือล่องเรือตรงแม่น้ำโขง แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูในทริปนี้ว่ามันจะสนุกแค่ไหน วันนี้มาคนเดียวจ้ะเฟี้ยวจะตาย ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลมาเองได้นะคะเป็นงานฝีมือนะคะ สามารถอุดหนุนได้นะคะ อยู่ทางเข้า นี่ค่ะ นั่งแกะกันตรงนี้เลย กลิ่นหอมมาก โอเค เดี๋ยวจะพาไปข้างในแล้วนะคะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ก็จะมีเสื้อผ้า มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ โอเค พร้อมหรือยัง จะไปแล้วนะ แดดร้อนมาก ไม่ไหวละ ไปแล้วนะ let's go โอเค ซื้อบัตรเข้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ ticket นะคะ ห้าสิบ บาท เดี๋ยวเราจะไปข้างในเลย พร้อมแล้วนะ อันนี้ทางเข้านะคะ ก็จะมีของที่ระลึก มีเกี่ยวกับ magnet มีปากกา มีทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเนาะ อันนี้แอบถ่ายก่อน เดี๋ยวอาจจะออกมาอีกทางนึงมั้ง ไม่แน่ใจ โอเค ไปกันเลย ว้าว ดูนะว่าในนี้มีอะไรบ้าง อันนี้มาครั้งแรกเหมือนกัน ว้าว อันนี้ก็น่าจะเป็นแผนที่เกี่ยวกับสามประเทศ ก็คือจุดที่เราอยู่ก็คือเราอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้ แล้วก็เราสามารถมองเห็น spot ก็คือ one spot สามารถเห็นได้สามประเทศก็คือจะมีพม่ามีลาว และนี่ก็คือเชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำ ก็เห็นแผนที่คร่าวๆกันนะคะ อันนี้ก็จะมีข้อมูลเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าใจได้ง่ายเนาะว่าแหล่งที่มาคำอธิบายของแต่ละที่ประวัติเกี่ยวกับความเป็นมาเนี่ยค่ะ History of Opium ก็คือสามารถอ่านได้ ว่าเมื่อก่อนอะเชียงรายอะมีฝิ่น อันนี้ก็แผนที่ สวยมาก นี่พออยู่นี่ พอ say hello พอตรงนี้ แอปอยู่นี่ แอปอยู่นี่ เห็นไหมนี่ แอปอยู่นี่ แอปอยู่นี่ พออยู่นี่ เดี๋ยวพอจะเดินทางมานี่เร็วๆนี้ coming soon โอเค เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะคะ นี่เป็นเหมือนเป็นต้นไม้นะ ทำได้สวยมาก อันนี้ก็เป็นแผนที่นะคะ ไปดูเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ เขาให้ดู ดอกไม้ อันนี้คือเมล็ดมัน อันนี้ก็เป็น poppy seed poppy seed soap นะคะ flower and อันนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาทำเกี่ยวกับฝิ่นก็ทำได้สวยงามมากข้างใน เหมือนอธิบายเรื่องราวได้ดีมากค่ะสีสวยไหม มีเป็นยาอะไรก็ได้ นี่มีห้องน้ำให้บริการลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นของโชว์ที่เป็นทั้งของที่สมัยเมื่อก่อนที่ใช้อย่างเช่นของเกี่ยวกับการล่าสัตว์หรือว่าการต่อสู้อันนี้ก็คือชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในไทยแลนด์ ก็จะมีอาคา มีม้ง มีเมียน ลีซู ลาหู ลัว ถิ่น ขมุ แล้วก็กะเหรี่ยง กะเหรี่ยงก็เรียกอีกอย่างว่า long neck long neck ยาง มันมีหลายแบบ ชมอันนี้ สวย เข้าไปข้างใน เออดูผ่านนี้อีกทีนะ อันนี้เป็นเสื่อนอน เขาบอกว่าเป็นเสื่อนอน ที่ปูนอนสนามสูบฝิ่น อันนี้เราเดินเข้ามา เหมือนเป็นกึ่งกลางแล้วมั้ง อันนี้เดินเข้ามาเรื่อยๆนะ อันนี้เหมือนจะบ่งบอกถึงสมัยสงครามเวียดนามหรือเปล่า ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ มันมีเกี่ยวกับสงครามด้วยนะ นี่คือ Thailand นั่นคือลาว ดูนี่แบบเหมือนของจริงมาก ดูความละเอียดที่เขาทำ แม้แต่น้ำ เหมือนมาก เห็นครั้งแรกตกใจอะไรวะ เป็นไงบ้างกับความสวยงาม อันนี้คือโชคดีนะคะ ที่มาในจังหวะที่ ไม่มีกรุ๊ปทัวร์ เพราะ ที่เนี่ยจะมีกลุ่มทัวร์ทุกๆวันที่จะมาที่นี่ ถ้าสมมุติว่าเรามาช่วงจังหวะที่กลุ่มทัวร์มาแล้วมันก็จะเสียงดังวุ่นวายเราก็จะไม่สามารถถ่ายอะไรได้ที่มันแบบเงียบสงบขนาดนี้ อันนี้คือแอปก็โชคดีที่ที่ <coughs> มาตอนที่ยังไม่มีใครแต่เมื่อกี้แอปสังเกตเห็นว่ารถอะเพิ่งมาจอดรถทัวร์รถตู้นะคะเพิ่งมาจอดแล้วก็เดี๋ยวสักครู่น่าจะมีกลุ่มทัวร์จีนเข้ามาเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะเราจะได้ถ่ายอะไรเยอะๆก่อนเขาเนาะบ๊ายบายก่อนทางออกก็จะเป็นขายของนะคะก็จะมีทุกอย่างของที่ระลึกพระพุทธรูปลายแกะสลักหินโปสการ์ดสิบบาทนะเกี่ยวกับเชียงรายหมดเลย about Thailand Golden Triangle อ๋อมีชั้นสองเหรอคะขอบคุณค่ะ
เดียวเนาะอันนี้เป็นช้าง
ค่ะ
อันนี้เป็นดอกฝิ่น อันนี้เป็นอ่าปลาบึกค่ะแล้วก็อย่างเงี้ยก็เลือกได้อย่าง
ค่ะ อ๋อให้สแตมป์ได้ขอบคุณมากค่ะ
ว่าจะเอาไหนจ้ะเป็นที่ระลึก
I want to go out because I don't know have second floor. Okay, let's go have second floor. I'm worried this before. I'm think this real. Oh my God. <laughs> Okay. โอเค เราเดินขึ้นมาถึงชั้นบนละจำอันนี้ได้ไหม จำว่าไอแบบนี้ได้ไหมที่แอปไปถ่ายน้ำพุร้อนก่อนหน้านี้ You remember this one? We do video before and hot spring. You remember the I say what they do? I think about um activity about local, what they do. อ่าเลี้ยงหมา go to farm อ่า cook food อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะไรนะ carpenter หรอจำไม่ได้อะเลื่อยไม้นะคะถ้าเรา put coin ten บาท in there แล้วเราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวก็คือมันจะมีโชว์โชว์เพลงโชว์แต่ไม่มีไม่มีตังค์แบงค์สิบตอนนี้เรามาดูก่อนว่ามีอะไรว้าวเยอะมาก Terracotta Tobacco โอ้โหนี่คือแบบเหมือนเป็นนักสูบเนาะนักสูบเป็นสิ่งของในสมัยนั้นนะคะสุดยอดเลยพี่รวบรวมไว้ณที่นี้ มันมีทุกขนาดเลยนะทุกคน มันจะมีเล็กใหญ่ ก้านสั้นก้านยาวเหมือนกับ เหมือนเป็นของของเล่นชิ้นหนึ่งเลยอะในสมัยนั้นอะเหมือนกับว่า เขาฮิตแบบไหนสีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าในความคิดของเรานะเดี๋ยวเราต้องไปอ่านดูข้อมูลนะทำไมมันมีความหลากหลายเยอะมาก ก็ดูตรงนี้ เหมือนได้รับอิทธิพลมาจากจีนยังไงไม่รู้เนาะ The แม่โขง River Sorry ก็จะมีปลาบึกส่วนใหญ่จะมีปลาบึกอยู่ที่นี่นะคะ มีการตกปลา นี่คือ เหมือนเป็นความเชื่อนะคะ เขาอธิบายเกี่ยวกับความเชื่อ นะคะ ปลาโขงเบ้งเขาเรียกว่าปลาโขงเบ้ง แต่มันตัวใหญ่จริงนะ ก็คือแถวๆนี้ก็จะมีทำไมถึงมีร้านอาหารหรือว่าน้ำโขงแล้วก็ขายปลาบึกจำนวนมากก็อาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ก็ได้ก็คือในแม่น้ำโขงอะ ที่บริเวณเนี้ยก็จะมีปลาบึกจำนวนมากก็คือเป็นปลาน้ำจืดแต่ว่าตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาทำประกอบอาหารอะไรบ้างนะเพราะว่านานแล้วที่แอฟไม่ได้กินนะไม่ได้กินแล้วก็มาที่นี่ส่วนใหญ่แอฟก็จะทาน เอ่อเป็นของแบบถนนคนเดินสตรีทฟู้ดมากกว่าไม่ได้ไปนั่งร้านอาหารแบบนั้นนะคะอันนี้ก็นานแล้วนะเพิ่งมาเยี่ยมชม ตรงนี้เดี๋ยวเราพาดูข้างในค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีเกี่ยวกับ รูปภาพด้วยนะเกี่ยวกับกะเหรี่ยงคอยาวที่ทุกคนสงสัยลองเน็ก ตรงนี้มีรูปให้ดูมีเสื้อผ้า วัฒนธรรมของเขาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะดูรูป ได้ยินเสียงคนเดินมาละเดี๋ยวกรุ๊ปทัวร์น่าจะขึ้นมา ไปละแอบรีบถ่ายก่อน นี่นี่นี่ที่เราใส่คอ ที่เราเห็นใส่คอตรงนี้ ก็มี ก้า เหมือนกระบุงเก็บฝิ่นเก็บชาค่ะตอนนี้ใช้เก็บชาเก็บกาแฟแทนเนาะ ผู้คนเมียนนับถือผีนะคะเขา respect about ghost เขาคิดว่า ghost อะ อ่า ผ้าผ้าสวยมาก Beautiful beautiful color. Wow, this real. You see before? And where I have top this one. This similar, similar, look similar. The mix and match. This I talk when we go to Katilia. กลับไปดูในวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ เสื้อเดียบใส่ก็จะเป็นผสมผสานเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะ เนี่ยค่ะ อาคา ชอบนะ ชอบวัฒนธรรมเสื้อผ้าของเขา เพราะว่ามันดูหลากสี อันนี้ของอาคาใช่ไหมคะ มันดูหลากสี มันดูมีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเนี่ยค่ะ แต่ว่าทุกคนจะเข้าใจเสมอว่าทำไมแอปชอบใส่เสื้ออาคาใช่ไหม เพราะว่าสีสันที่สวยงามของเขา มันสวยจริงๆ แล้วเรามาผสมผสานระหว่างอาคาม้งหรือว่าแต่ละชนและชนเผ่า ก็มันมันออกมาเป็นสีสันที่สวยงามเนาะ แล้วมันก็ดูแปลกตา แล้วมันซึ่งหาดูได้ยาก มันเป็นดีไซน์ที่เก๋ แล้วก็แบบมันไม่ซ้ำใครอะ แอปมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ แอปชอบส่วนตัว แล้วทุกคนมักจะถามแอปว่าแอปเป็นอาคาเหรอ ไม่ใช่ แอปเป็นคนไทย คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ได้เป็นลูกครึ่งนะ ไม่เลย บางคนก็แบบเป็นลูกครึ่งเวียดนามเหรอ ญี่ปุ่นเหรอ ไม่ แอปเป็นคนไทย ก็เกิดที่เชียงรายค่ะลาหูนะคะ นี่ลาหู รู้ว่าหนักไหม จะไหวไหม หนักมากหนักอยู่ หนักอยู่ ตัวชั่งกี่กิโลถึง ว่า why wearing neck ring why this answer.
เรียบร้อยกิจกรรมแห่งความสนุก ปั๊ม ทุกอันก่อนจะออก เนี่ยค่ะมาแล้วกรุ๊ปทัวร์มาแล้วไปกันเถอะไปแล้วบ๊ายบาย มีทุกอย่างนะใครอยากได้ของฝากนะนี่นะ นี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์เลย แมกเนตเต็มเลยนะคะ นะคะ เห็นไหม เขาไม่บอกว่ากี่บาท แต่ว่าพอจะรู้ สามสิบบาท thirty บาท ก็จะมีเสื้อ มีทุกแบบ อันนี้ไม่ขาย อันนี้ไม่ได้